ในวงการคอมพิวเตอร์วงการ ไอ ที ของเรานะครับคงไม่มีใครไม่รู้จักสุภาพบุรุษเสื้อหนัง CEO NVIDIA อย่างนาย Jensen Huang นะครับเพราะว่าเขาคนนี้ฮะนอกจากเป็น CEO แล้วก็ยังเป็นคนที่มี charismatic หรือว่าเป็นคนที่เออมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวพอสมควรอย่างแรกก็คือการแต่งตัวของเขานะครับไปไหนเขาจะใส่เสื้อหนังตลอดนะครับแล้วเขาก็มีพฤติกรรมที่แบบว่าพูดยังไงดีค่อนข้างเฮฮานะครับผมเคยเห็นเขาไปชวนคนข้างถนนร้องคาราโอเกะในวิดีโออะไรด้วยเมื่อหลาย ๆ เดือนที่แล้วนะครับทำให้เขารู้สึกว่าเป็น CEO ที่เข้าถึงได้พอสมควรนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะฮะเขาเนี่ยชอบพูดอะไรที่มันแบบค่อนข้างโดนใจแล้วก็แบบแปลกใหม่เหมือนกัน อย่างเช่นประโยคล่าสุดที่เขามาพูดตอนนี้นะครับคือไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยครับเขาเพิ่งแบบอายุ หกสิบ ปีบริบูรณ์นะครับพูดง่ายๆว่า หกสิบ ปีเนี่ยมันก็เป็นวัยที่น่าจะใกล้เกษียณกลับบ้านไปเลี้ยงหลานอะไรอย่างเงี้ยแล้วป่ะแต่ว่าเขาก็ไปสัมภาษณ์กับสำนักข่าว ซี เอ็น บี ซี ก็เป็นสำนักข่าวระดับโลกเช่นเดียวกันนะครับ ทาง ซี เอ็น บี ซี ก็คงจะถามเขานะว่าเออจะเกษียณอะไรอย่างนี้ไหมนะครับคนทั่วไปก็คงหวังว่า หกสิบ และบริษัทแล้วก็กำลังไปได้ดีแล้วก็เกษียณยกตำแหน่งให้คนรุ่นถัดไปมาทำอะไรอย่างนี้จะดีกว่าแต่ไม่ครับนายเจนเซ่นเขาหวงเก้าอี้มากนะก็คือจับแน่นเลยนะแบบไม่ลุกไปไหนแน่นอนนะครับเขาบอกว่าเขาเนี่ยมีแผนจะอยู่บริหาร NVIDIA ไปอีก สามสิบถึงสี่สิบ ปีนู่นเลยนะครับและ สามสิบถึงสี่สิบ ปีเนี่ยตอนนี้ หกสิบ แล้วนะคือ สามสิบ ก็ เก้าสิบ สี่สิบ ปีก็เออจะอายุร้อยหนึ่งแล้วไหมจะบริหารกันยังไงผมก็ไม่รู้นะครับและหลังจากนั้นนะครับคือหลังจากอายุร้อยปีไปแล้ว เก้าสิบ ปีไปแล้วเขาก็ยังจะบริหารต่อนะครับเพราะว่าเขาเชื่อว่าหลังจากนั้นเนี่ยมันจะมีเทคโนโลยีที่สามารถทำให้เขากลายเป็นหุ่นยนต์นะครับไม่รู้เอาสมองเขาไปใส่ตัวหุ่นยนต์แล้วจะกลายเป็นแบบหุ่นยนต์ของนายเจนเซ่นอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะครับและอันนี้ผมไม่ได้พูดขึ้นมาเองนะเพราะว่าไอ้ประโยคทั้งหมดเนี่ยคือประโยคที่นายเจนเซ่นเขาพูดออกมาเลยฮะก่อนจะไปสรุปกันนะครับถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยครับ การที่เขาพูดออกมาแบบนี้ครับมันทำให้เราคิดอะไรหลายๆอย่างนะครับอย่างแรกเลยคือ CEO อย่างนายเจนเซ่นเนี่ยครับเขาเป็น CEO บริษัทระดับโลกนะครับแปลว่าเขามี insight ของเทคโนโลยีที่มากกว่าเรานะครับเราไม่รู้เลยว่าไอ้เทคโนโลยีด้าน เอ ไอ หรือว่าด้านหุ่นยนต์ตอนนี้จริงๆแล้วมันพัฒนาไปมากขนาดไหนนะครับส่วนตัวผมนะในฐานะคนทั่วไปที่ไม่ได้ติดตามวงการ เอ ไอ อะไรมากมายนะครับตอนที่ ChatGPT เปิดตัวออกมาเนี่ยมันทำให้ทั้งโลกเนี่ยมี Impact มากพอสมควรนะเพราะว่าตอนแรกเราไม่ได้คิดไงว่า เอ ไอ มันจะทำอะไรได้ขนาดนี้คือมันก็มี เอ ไอ อยู่แหละเพราะว่าเราได้ยินคำว่า เอ ไอ มานานแล้วแต่ว่าพอมันเปิดตัวออกมาตุ้มเราแบบเฮ้ย ได้ขนาดนี้เลยเหรอนี่แหละครับมันคือความรู้สึกที่ผมแบบเออคิดว่านายเจนเซ่นอาจจะรู้อะไรนะครับแปลว่าในอนาคตมันอาจจะมีการแบบเออโคลนสมองของมนุษย์เข้าไปใส่ในหุ่นยนต์หรือเปล่าก็เป็นไปได้นะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปว่าเขาเนี่ยเจนเซ่นเนี่ยเขาต้องมี vision มีวิสัยทัศน์อะไรที่สูงกว่าคนทั่วไปอยู่แล้วนะครับและเขาอาจจะรู้ว่าสิ่งพวกนี้อาจจะเกิดขึ้นได้จริงนะครับหรือว่าเขาจะพูดกับ ซี เอ็น บี ซี เป็นโจ๊กก็ได้แต่ผมคิดว่าด้วย CEO ระดับนี้แล้วเขาคงไม่พูดอะไรเล่นๆหรือว่าปากพล่อยอย่างแน่นอนนะครับปัจจุบันนี้นะครับนายเจนเซ่นเนี่ยฮะก็ อยู่ในตำแหน่งบุคคลที่ฐานะร่ำรวยที่สุดอันดับที่ ห้าสิบเก้า ของโลกนะครับจากการจัดอันดับของ Bloomberg นะครับและบริษัท NVIDIA เนี่ยก็มีกำไรที่เติบโตขึ้นทุกปีนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตลาดทั่วๆไปอย่างเราๆนะครับหรือว่าตลาดการประมวลผลระดับซูเปอร์คอมพิวเตอร์นะครับซึ่งตรงนี้ฮะ เอ ไอ เนี่ยการมาถึงของ เอ ไอ เนี่ยจะได้ประโยชน์จากกับทาง NVIDIA อยู่มากเลยนะครับเพราะว่าการประมวลผล เอ ไอ เองต้องใช้การประมวลผลและทาง NVIDIA ก็ทำสินค้าตรงนี้ได้ดีด้วยเช่นเดียวกันผมเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยนายเจนเซ่นเขาเห็นแล้วนะครับว่าบริษัทเขาจะโตอย่างรวดเร็วและก้าวกระโดดในยุคของ เอ ไอ และหุ่นยนต์ที่อาจจะกำลังมาถึงในที่นี้เผลอๆ Product หลักของเขาเนี่ยจะไม่ใช่การ์ดจอ GeForce ที่เราใช้กันทั่วไปอยู่แล้วด้วยซ้ำฮะ